สวัสดีครับ อยู่กับผมมาร์ทนะครับ กับช่อง Kinkubyou นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมนูไข่หมึกกล้วยทอดกระเทียมนะครับผม เป็นไงครับ ไข่เน้นๆนะครับ ครึ่งกิโลครับผม อันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะครับ เป็นฝีมือภรรยาผมเองนะครับผม มาครับ มาดูกันเลย น่าทานมากๆไป เป็นไงครับเพื่อนๆ ไข่เน้นๆ ทำทานได้เองที่บ้านนะครับผม เป็นเมนูแนะนำ มาครับ ขอลอง กับข้าวเน้นๆ น่าทานมาก ขอลองคำใหญ่ๆ มา อร่อยมากครับสุดยอด ฟินมากครับเพื่อนๆเน้นๆหาซื้อง่ายนะครับเพื่อนๆ อร่อยมากครับเพื่อนๆ ไข่อ้วนมากๆ เพื่อนๆควรทอดไข่หมึกให้สุกก่อนนะครับผมแล้วก็ไม่ควร พลิกไปพลิกมาบ่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไข่หมึกจะเละ โอ้อร่อยมาก ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเมนูนี้โอ้โหฟินมากเลยนะครับผมเป็นเมนูที่ทำทานได้ง่ายๆนะครับผมแนะนำเลย มาครับมาดูกันต่อนะครับผมว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆรับชมนะครับผม แล้วก็ผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกความกำลังใจนะครับผม จากเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมทำให้ผมมีแรงมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับอ้าว เอ้าน้องมูหลานทำไมอ่ะอ๋อน้องมูหลานอยากขอบคุณ ครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับผมมีความสุขจริงๆครับที่ได้ทำคลิปอย่างนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมไปน้องมูหลานครับขอบคุณท่านผู้ชมในเรื่องน้องมูหลาน น้องมูหลาน นี่ไหว้แบบไทย โอ้เก่งจังเลย น้องมูหลานไหว้สวยๆเดี๋ยวไหว้สวยๆนะอาบน้ำ <laughs> ขอบคุณมากๆนะขอบคุณ FC น้องมูหลานด้วยนะครับผมบ๊ายบาย